อ่ะตั้งใจลูก
ชื่ออะไรชื่อ
ปรบรางวัลหมอได้นะครับใครเมตตาหมอ
ใครอ่ะ
โอ้ โอ้
อุ้ยเป็นไงเสียงสุดเลย
โอ้ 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 โอ้
เขาช่วยหนู
โอ้
ผมมึงนี่เกะกะมากเลยนะ
นี่
พี่คนนั้นไปไหนแล้ว
ก็ดึก แล้วคนดี
ชื่ออะไรจ๊ะ
หนุนตักพ่อนี้ ไม่ยอมเลยลูกเอ็ด
โอ้โหกอนเล็ดด้วย
สวดมนต์ไหววอนโอ้โอ้บังอ่อนพ่อกลัวควันอ่อนจะนอนเคส
มีผัวยัง
กอนเล็ดยากนะ
เท่าไหร่อะเธอ
เจ้าอย่าวาด
สี่ห้าตัว
คิดกังวลเพราะรักหน้ามน มากมายเบ็ดเตล็ด
ไป
บวชเถิดลูกเอ็ด ให้บวชให้เข็ดพ่อกลัวลูกเอ็ด จะไม่สบาย
อย่า
โอ้
เท่าไหร่
มีผัวแล้ว
ย
ไม่ชอบ
อีสี อีสัตว์
หมอ
สัตหีบ
ฟังชัดๆจงบรรพชา พ่อนาคจ้า พ่อนาคจ้า
เออ
ไอ้ใจหมามันจูบหูเมียหมอ
อ๋อ
ดูสิ
ตั้งใจบวชให้ดีๆดูอีสี กะลีเก่า
แม่
อย่า
ใจพี่นะมีแต่เศร้า
โอ้โห
มันปวดแล้วเจ้าจง
มึงก็ทำได้ในงานเนาะ
พชา อีส
โอ้
ี
เดี๋ยวหมอ
บวชตั้งจิตตั้งใจ มึงเห็นไหมมันล้วงไข่เมียหมอ
ล้วงขา
เจ้าจงบวชให้แม่ให้พ่ออย่าได้ลีลอละไม่ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอใจเย็น
ไป
บีบอะไรกันแล้วเขาเนี่ยเออ
มึงยังไงเนี่ย มึงยังไงลุกลุก ลุก
เกิด
ลุก
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ยมึงไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้เลยพี่
มึงไม่รู้อะไรกูเห็นมึงไซกับมันอยู่ อีสีไม่มึงทำอย่างนี้มึงอีกคนนึงมึงยังไง
ใจเย็นๆหมอ
นี่เมียกู มันรับงานอะไรล่ะมันมากับกูเนี่ยโอ้พูดแล้วยังจะมาเถียง พูดแล้วเถียงพูดแล้วเถียงดิมึงยังไงนะมึงรับงานมันเหรอ
รับงานอะไร
แต่มึงบอกมึงเลิกแล้วไง
กูเลิกอะไร
อ่ะแล้วมึงทำอะไรกับมันนะมันบอกมึงรับงานน่ะ
อ้าว เลิกทำไมอาชีพดีๆ
มึงมีผัวแล้วอีสี
มีก็มีไป
มึงเลิกกับกูไหม
มีก็มีงานก็งานที่
เลิกปะล่ะ
เลิกก็ได้
เอาเลิกกันเลิกเอ๊ะ กูก็ไม่ไหวจะเคลียร์เหมือนกัน เลิกกันเลย
เออ
พรุ่งนี้ไปอำเภอมึงกูเลิกกัน
กูก็เลิก
ไม่มีมึงกูอยู่ได้
อยู่ได้มึงก็อยู่ไป
แหมปากดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถีบหน้าเลยไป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 
แน่จริงมึงถีบกู
ไปไปดิไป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  ผู้ใหญ่ถีบกูมั่งเดี๋ยว
คนเราเป็นผัวเป็นเมียกันนะ
อืม
กูว่าค่อยพูดค่อยจาเหอะ
ไง
ทะเลาะกันไปเดี๋ยวจะเจ็บตัวกันทั้งสามฝ่าย
สามฝ่ายอะไรกูทะเลาะกันสองคน
ก็เดือดร้อนบ้านกูด้วยเนี่ย
เกี่ยวอะไรกับมึงล่ะ
โอ๊ย
ว้าวกูยังไม่ได้ถีบ
อันนี้ว่าก็ว่าหน้ามืดตามัวเพราะความจังไร
เอาอย่างนี้นะ
คนอะไร
ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวสมมติครบเก้าเดือนที่จะเคลื่อนคลอด
อ่า
เดี๋ยวผมจะให้เมียผมจำลองว่าเป็นแม่นาค
จำลองเหตุการณ์
เป็นแม่นาคให้หน่อย
อ่าเป็นแม่นาค
เอย เอย
ทำผมอย่างนี้นอนด้วยนะ
ยังไม่ห่วง
ร้องเจ็บท้องดิ
เออเจ็บท้อง
เจ็บท้อง
มันได้ยินมาแบบนั้น ที่อยู่เนียนมอ
รู้มากนี่เหี้ย ยามลมเหนือ
ตัวไม่ต้องล้มหน้านะนอนหน้านี้เลย
พัด ลม รู้อะไรไม่ได้
อะไรไม่ล้มหน้าด้วยเหรอ
ท้องเริ่มเจ็บ
โอ้ย ไอ้ลูก
ป
เบาๆเดี๋ยวลูกตื่น
ปวดไปถึง
เดี๋ยวลูกตื่น
ก็เบนเหน็บ
บอสมา
ทน
บอสมา
ทน ไม่ได้
โอ้ยบอสมา
แล้วแม
โอ่้ย
ออกไปก่อนลูกไป
ออกไปไหนล่ะ
ทน ไม่ได้ ไม่ไหวแล้ว ไฟไหม้ไอ้เหี้ย
เป็นรถหวอเลย
โอ๊ย มึงนี่แต่ละวันไม่เหมือนกันเหลือเกิน มึงร้องเปิดเลยเปิดเทียนเอ้ยเอาเทียนมาจุด
เวียนเทียนแว่นเทียนเจ้าแว่นเทียน
เอาเล่นหลายเรื่องรวมกูก็งงกันดิ
เอออ่ามามามา
สี
เปิดใบสีจ้ะ
อ่ะเปิดไปสี
อ่ามโหรี
อ่ะเชิญเชิญ เปิดใบสีอีหนูเปิดใบสีลูกอีหนู ฮัลโหล
เอย ไม่เคย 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 ไม่เคยจัดงานพิธี วันนี้เป็นวันแรก เชิญแขกเรือมากิน
เฮ้ย
โจตีน
โต๊ะจีน
โตจ
เออีจ้ะ
น กินกันเลยน้ำ เอ้
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้อง
อะไรครับอะไรหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ระนาดที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
และหน้าคุณสมานบุญจันทร์คุณติ้วเขาตีอยู่ครับ
นี่ระนาดโรงเรียนวัดบ้านช้างป่ะ
ไม่ใช่ละนาดคุณสมาน
มันตียังไงวะเวลาเขาเล่นกันก็ก้มหน้าก้มตาพ่อมันอยู่ในรางระนาดเด้อ มึงไม่มองลิเก
เขาเขาดูลูกระนาดครับเขาก็มุ่งมั่น
กูถามจริงๆมึงเป็นอะไรมึงมองจังเลยมันมีอะไรวะฮะมึงไม่ดูลิเกวะฮะแล้วเวลามึงตีมึงก็ตีไม่เข้าเสียงพอเขาด่ามึงมึงก็อยู่อย่างเงี้ย
เขาเป็นอะไรครับเป็นอะไร
เฮียนี่จับตัวเยี่ยวดีไหมมึง
โอ้ยอย่าจับเลยครับ
ไม่ต้องตรวจ
มึงเอาดีๆมึงตีเมียกูร้องลูกสอง
ลูกสอง
ลูกสอง
แม่งมาแบบเนี่ยมันวางลูกแปดเลย
นี่แหละเขาเรียกลูกสองอ่าลูกสองแหมรู้ดีด้วย มึงเนี่ยเก่งนะ
ลูกแปด
กูเห็นนะ
เออมึงวางลูกแปดเมียกูร้องลูกสองอ่ะร้องไปลูก
เออ เออ นี่นะหรือคือสมญา ว่านา ปาน
ไปเรื่องไหนเนี่ย
ใจเป็นทานแต่ใบหน้ามีลาส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวี
เออ
เฮ้ย
อะไรอีกอะครับหมอ
มึงตียังไงให้เมียกูร้องสุริฉันได้วะ มึงเอาดีๆดิ
เอาดิ
มึงไม่ได้เรื่องแล้วเธอ
แม่งฟาวตลอด
มึงไม่ต้องแล้วมึงไม่ได้เรื่องเลยมึงอะ
เออ
ปีออส ออส ไม่ได้ดิออส ออส ออสไปล้างตูดให้โฟก
เอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ตกบันไดเลย
ออสชาบแช่
ออดออดออด
แช่แช่ตะโพนตุ้มตุ้มตุ้ม
อันนั้นกองทัดแล้ว
ออดออด
บ้านกูเรียกงี้
<laughs> มึงเรียกผิดแล้ว
รวมตุ้ม โอเคครับอ่ะสี่ร้อง
ออดออดออด ออดออด อาอาอาโย อาอาออดออดอาอาโย ออดออด
โอ้โห
อาอาอาโย อาอาออดออดอาอาโย ออดออด
แต่แต่
You love me and I love you จะบอกจะกอด
โอ้โหร้องได้
you พีติส To me ได้ไหม Nobody you oh nobody you will you marry me?
โอ้ย ชิบหาย ไม่มีใครถีบสักทีเลยกูรำคาญเนี่ย มึงออสไหนออสไหน
กูชอบ กูชอบเพลงนี้
มึงฟังได้ไงเนี่ยมันมัน
มันคนละออสกันไม่ใช่ออส
คนละอย่างกัน
เออเขาให้ร้องออสออสไม่ใช่ร้องออสไฟ
ออดไฟไปไง
ออสไฟ ไปเอ้ามันเลงมา
อ่า
เชิญ
ยังร้องอีกแล้ว
แขกที่มา
อ่า
มา ทำไมให้อายบ้านนา
จะดีไหมเนี่ย
เล่านวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะ ไปกับหนุ่มเมืองเล็ด เนี่ยยา มาแท้ กันให้แทดแทดแทด
เข้าได้
ไอ้คน หน้าแหลด
คนเล็ด
กลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไป
เล่นหน้าด้วย
หรือไงนะ มาแทดแทดแทด โอ้โห
หัวไหม้แล้ว
โอ้หลายหยดเลยอ่ะ อ่าเดี๋ยวพ่อนาค
ไอ้หนูตั้งใจลูก
อ้าปาก
ตั้งใจลูกตั้งใจ
เดี๋ยวหมอเนี่ย
พนมมือนะ
จะเป่าควันจาก เทียนที่ผ่านการวนมาแล้ว
โอ้
เอาไง
ไปพ่อเขาโบสถ์
เนี่ย
เฮ้ย
เป่าให้เขาโน่น
ไรนี่เขามาเป่าให้กูไหมหรอ
เป่าใส่ปากพ่อหน้าสิหมอ
ดีๆเลยนาคอย่าติ้งต้อง
พิพาทรั่ว โอ้โหเป็นไง
อ้าปากพ่อนาคอ้า
หมอไปดูดปากพ่อนาคบ้าไหมเนี่ย
เมื่อกี้ผมอมแล้วพ่นให้มันแดง เชื่อผมเถอะ
เป็นไงลูกปากซีดหมดแล้ว โอ้ยอมไฟด้วยเป็นไงโอ้โห อัจฉริยะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวปวดไปร้อนในอีก
ไม่เป็นไร โอ้ยพ่อเขาบินพ่อเขาบิน
เหี้ยดอกสามไม่ดับ
นู่นองค์แรกไอ้องค์องค์ล่างยังไม่ได้เป่าเลย
พ่อเขาบิน
รีบไปไหนวะเนี่ย
จะตีหนึ่งแล้ว
รั่ว
โอ้โหเราพอบทหน้าดู เดี๋ยวแล้วเราของกางเกงใส่นอนวันนี้นะ
ผิดคน
อ่ะส่งแม่เข้าโบสถ์เลย
เฮ้ย เป่าใส่หน้าไง
เอาไปขายเสียงดีโฮไปแล้ว
เอาโห ไปลูกไปไปไป ไปลูกเข้าโบสถ์เข้าโบสถ์ไป อ้าว เชิญท่านผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ลำเป็นเกียรติ
รำเป็นเกียรติ เชิญครับ
แต่แต่แต่ แต่แต่แต่
อาจารย์เทงจ้าอาจารย์เทงจ้าอาจารย์เทงจ้าเทงจ้าเทงจ้า
โอ้โห
นี่พ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ลงไป
โอ้โห ถึงว่าเมียป่วย
ไป
อ๋อ